มื้อนี้แดดแดดค่ะพี่น้องค่ะ หน้าหนาวแดดแดดค่ะ ข้าวก็เกี่ยวออกแล้ว ก็ได้มาหาปลาข่อนเนาะค่ะ น้ำพอเจาะ น้ำมันขังไว้ พุ้นล่ะค่ะ พุ้นล่ะค่ะ ปลาข่อน มีแต่ปลาเข็ง ช่วงนี้มันเป็นหน้าหนาวจ้า นะคะ หน้าหนาวอากาศเปลี่ยน เสียงก็เปลี่ยนค่ะพี่น้อง มาปลาเข้าไปในถุงเสื้อ เบิ่งดูนะ แขนเสื้อ จับปลาข่อนก็ม่วนม่วน แดดปานใดน้ำก็เย็นอยู่ค่ะพี่น้อง เป็นหน้าหนาวเนาะจ้า เนี่ยจ้า มาจับปลาข่อนซ่อยกัน เดี๋ยวไปเอาแนวตักก่อนจ้า จับยาก นี่นะคะ ก็ได้ถาดใส่ผลไม้เก่าเนาะค่ะ มาตัก บ่มีหวิงนะคะ ได้บวกเดียวนี่ล่ะจ้า ก็สิพอได้อยู่ได้กิน รองเท้าก็ใส่ ว่าสิบ่ใส่ก็ว่าน้ำมันดินคือสิบ่นั่นเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยได้ใส่ ใส่แล้วใส่ยากยากก็ได้ถอดคือเก่าค่ะพี่น้อง ขี้ตม ว่าสิบ่เป็นตมก็เป็นตมเนาะค่ะเนาะ ใส่ยากเอาถิ่มซะ นะคะ ปลา นะคะ นี่นะคะ ได้ส่ำนี้ล่ะจ้า ค่ะ จ้า พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า